ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับพี่จ่าในหมูน้อย Channel นะครับ วันนี้ก็เป็น อี พี ที่สองนะครับสำหรับการจะมาสมัครขายสินค้าออนไลน์ผ่านทางแพลตฟอร์ม Lazada นะครับ เมื่อวาน คลิปที่แล้วนะครับ เราก็ได้สมัคร Gmail สำหรับใช้ในการ สมัครเป็นผู้ขายบน Lazada กันแล้วนะครับ เมื่อวานก็ สมัคร Gmail เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมาสมัครขาย จะมาสมัครเป็นผู้ขาย บน Lazada กันนะครับ เดี๋ยวยังไง เราไปกันเลยครับ ไปพร้อมพี่จ๋าเลยนะครับ
ครับสวัสดีครับน้องๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองนะครับของพี่จ๋าที่จะมาสมัครขายสินค้า ออนไลน์กับ Lazada กันนะครับ เริ่มแรกนะครับเราเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ ลาซาด้า ดอท ซี โอ ดอท ที เอช กันนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ หน้านี้นะครับ มันจะเป็นหน้าของสำหรับผู้ซื้อนะครับ แต่ในที่นี้เราจะมาสมัครเป็นผู้ขายนะครับ เราก็มาคลิกที่ ขายสินค้ากับ Lazada นะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ เรามาสมัครขายพร้อมกันเลยนะครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ เอ่อมันจะมีสองรูปแบบนะครับ ฉันเป็นร้านค้าขายในประเทศกับฉันคือร้านค้า LazMall นะครับ ในที่นี้เราจะเป็นผู้ค้าขายอยู่ในประเทศนะครับ สมัคร ด้านซ้ายมือตัวนี้นะครับ สมัครเป็นผู้ขายบน Lazada นะครับ คลิกเข้ามาเลยนะครับ สำหรับ น้องๆที่ต้องการจะสมัครขายสินค้ากับ Lazada นะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ มีดังนี้นะครับ สิ่งที่ต้องการใช้ในสมัครเป็นผู้ขาย Lazada ครับนะครับ มีอีเมลนะครับ ตามที่คลิปที่พี่ได้สมัครไว้เมื่อวานพร้อมๆกับน้องๆนะครับ แล้วก็มีสำเนาบัตรประชาชนนะครับ สำเนาบัญชีธนาคารหน้าแรกหรือ Book Bank นะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับพี่จะหาเบอร์โทรศัพท์ก่อน เมื่อวานได้สมัครไว้แล้วนะครับ โอเค ตอนนี้อุปกรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมที่จะใช้ในการสมัครแล้วนะครับ พร้อมที่จะใช้ในการสมัครแล้ว เดี๋ยว เราจะมาเริ่มกันเลยนะครับ สักครู่นะครับ พี่จ๋าจำเบอร์โทรไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวหาเบอร์โทรก่อนครับ โอเค ตอนนี้ ทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับ การสมัครบัญชีผู้ขายนะครับ เราสมัครเป็นบุคคลนะครับ สมัครเป็นบุคคลตัวนี้นะครับ คลิกไปตามตัวนี้แล้วก็ร้านค้าในประเทศไทยนะครับ แล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ ใส่เบอร์ที่เราต้องการใช้สมัคร Lazada นะครับ ของพี่จ๋าก็คือ ศูนย์ หก สอง สี่ห้าศูนย์ โอเค ไม่ใช่ เอาใหม่ใหม่ใหม่ สี่ห้าศูนย์สองเก้าศูนย์ศูนย์ โอเค ของพี่จ่าเบอร์นี้นะครับ เลื่อนเพื่อยืนยันนะครับ เลื่อนเพื่อยืนยัน โอเค จะส่งมาที่โทรศัพท์นะครับ สองหกเก้าหกแปดสาม โอเค โอเคนะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านของร้านเรานะครับ ให้ใส่รหัสผ่านของร้านเรา ในที่นี้ก็ เลือกกันเลยนะครับ ก็คือจะมีใช้ รหัสผ่านก็คือของตัวภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาอังกฤษและก็สัญลักษณ์นะครับ ภาษาอังกฤษตัวหนึ่งแล้วก็ สัญลักษณ์นะครับ
ใช่แล้ว เอ้าบ่ได้อยู่เว้ย
นะครับ ใช้สัญภาษาอังกฤษตัวหนึ่งแล้วก็สัญลักษณ์สองตัว แล้วก็ใส่อีเมลสำหรับใช้ในการสมัคร Lazada นะครับ อีเมลที่พี่จ่าสมัครไว้เมื่อวานก็มี ปึ๊บ นี่นะครับ ชื่อร้านค้าของเราก็จะตั้งชื่อเป็น โนรา พัทลุง โอเค ชื่อนี้ก็เรียบร้อยนะครับ แล้วก็สมัครบัญชีขายได้เลยครับ คลิกสมัครตรงนี้นะครับ โอเค ตอนนี้เราก็สมัครเป็นผู้ขายใน Lazada เรียบร้อยแล้ว นะครับ ทีนี้ก็ใส่ชื่อใส่ ทีนี้ก็ใส่ที่อยู่สำหรับ เป็นคลังสินค้านะครับ นะครับ ใส่ที่อยู่นะครับ ใส่ที่อยู่เข้าไป แล้วก็ประเทศไทยจังหวัดพัทลุง อำเภอ อำเภอเมืองนะครับ รหัสไปรษณีย์ เก้าสามศูนย์ศูนย์ศูนย์ ที่อยู่บริษัทเช่นเดียวกับที่อยู่คลังสินค้า ที่อยู่ในการคืนสินค้าเช่นเดียวกับที่อยู่คลังสินค้านะครับ คลิกยืนยันได้เลยครับ โอเค ตอนนี้ ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ เอ่อ ตอนนี้ยังยังไม่ได้ลงสินค้านะครับ เดี๋ยวจะกลับไปที่แดชบอร์ดก่อนนะครับ กลับไปที่แดชบอร์ดแล้วก็ ก่อนอื่นเราก็ต้องทำทำการยืนยัน ไอ ดี Bank นะครับ ยืนยัน ไอ ดี Bank นะครับ ชื่อนามสกุลนะครับ ยืนยันข้อมูลบัตรประชาชนและเอกสารของท่านนะครับ ครับมาถึงขั้นตอนการยืนยันข้อมูลบัตรประชาชนและเอกสารของท่านนะครับ ก็ใส่ชื่อเราเข้าไปนะครับ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ เลือกไฟล์ หมายเลขบัญชีธนาคารนะครับ หมายเลขบัญชีธนาคารหมายเลขอะไรแล้ววะ เก้าศูนย์หกศูนย์ศูนย์ห้าแปดสองหนึ่งหก ก็ใส่หมายเลขบัญชีธนาคารเข้าไปนะครับ เก้าศูนย์หก ศูนย์ศูนย์ห้าแปดสองหนึ่งหก นะครับ ชื่อธนาคาร นะครับ แล้วก็เลือกไฟล์นะครับ เลือกไฟล์ที่เราเตรียมไว้นะครับ เมื่อสักครู่นะครับ โอเค ก็คลิกยืนยันได้เลยครับ กลับไปที่แดชบอร์ดอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค ตอนนี้เราจัดการที่อยู่ เรายืนยัน ไอ ดี Bank เรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะลงสินค้ากันนะครับ เดี๋ยวมาติดตามคลิปต่อไปนะครับ เราจะมาลงขายสินค้ากันนะครับ คลิปนี้ก็สมัครเรียบร้อย ยืนยัน ไอ ดี Bank ยืนยัน บัตรประชาชนเรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะลงขาย เดี๋ยวเรามาดูในขั้นตอนต่อไปในการลงขายสินค้ากันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ เอ่อ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด Subscribe ช่องให้พี่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ